ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว สรุปแล้วมันคือผักอีตู่ บ่แม่นใบกะเพรา ผักอีตู่ ผักอีตู่ค่ะ ใหญ่คัก ใบกะเพราบ่เกิดเลย ข้อยนึกว่ามันเป็นใบกะเพราขาว ข้อยละหว่านลง หว่านลง โหระพา งามแฮง เด็ดไปกินละ ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินละ เนี่ย ใบอันต้นอันนี้ ต้นกะเพราแดงมันบ่เกิด มันต้นเบี้ยน้อยๆ เบี้ยน้อยๆ บ่เกิดเลย ข้อยก็นึกว่าเป็นกะเพรา มันก็บ่แม่น ผักอีตู่แล้วก็ใบโหระพา แต่กะเพราไม่เกิด นี่ข้อยคิด ที่แรกคิดว่ามันเป็นใบกะเพรา มันบ่แม่น ใหญ่มาเป็นอีตู่เบิด สรุปแล้วอีตู่เต็มบ้านเลย ผักอีตู่ อันนี้ก็ผักอีตู่ อันนี้ก็ผักอีตู่ เต็ม <laughs> เต็มไปเบิด มีแต่อีตู่ โตวันโตคืน เป็นหยังดอก อีตู่ก็อีตู่ มันก็สิจักหน่อยให้ อีกจักอาทิตย์ก็เก็บได้แล้ว เก็บเอาไปผัดน้ำมันไว้ เบี้ยเล็กๆ น้อยๆ เต็มอยู่ อีตู่เบิดเด้อนี่ เดี๋ยวข้อยสิเอาอันกะเพราแดงมากาอีก กาใหม่ กาใส่กระถาง มันหนาวมันเกิดยากหั้นนะ ยุง จักสิกาจั่งใดมันค่อยสิเกิด เนี่ย <laughs> หว่านลงมาลึงทึดๆ แต่ว่าอันนี้งามแฮง งามหลาย ผักอีตู่ข้อย อยากมี ไปซื้อปลามาหมก ซื้อปลามาหมก หมกลาวๆ บ้านเฮา ซื้อหัวจิงไค ซื้อปลามาตำหอมๆ หมก หมกหม้อก็ได้ คือสิแซ่บ วันหน้าก่อน มื้อหลังไปตลาดก่อน ก็สิซื้อปลามาหมก ใส่ผักอีตู่ข้อย แซ่บคักแซ่บ บ่อึดกินแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิเอาอันใบกะเพราแดงมากาใหม่ ดุยดุย